ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี หกร้อยยี่สิบสี่ ตอน หลวงปู่สวงเทวดาเหนือเทวดา ในโลกนี้มีเรื่องมากมายที่เราไม่คาดคิดว่าจะมีจริงหรือว่าเป็นไปได้ โดยเฉพาะเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่งในสมัยนั้น ชาวบ้านภาคอีสานตอนใต้ โดยเฉพาะในจังหวัดศรีสะเกษจะมองว่า หลวงปู่สวงเป็นผู้วิเศษ แตกต่างจากบุคคลธรรมดาทั่วๆไป และจะเรียกหลวงปู่ว่า ลูกเอาบอหรือว่าลูกตาบอเป็นภาษาเขมรมีความหมายว่าพระดาบส ที่เป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำ ตามป่าเขา ในช่วงเวลานั้น ชาวบ้านต่างก็อยากจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ ต่างพากันขอติดตามหลวงปู่เดินธุดงค์ตามป่าเขาแถบชายแดนไทยตลอดถึงประเทศเขมร ในทางอีสานใต้ จะมีคนตั้งสมญานามท่านว่า ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง จากการเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวงปากต่อปาก จนทำให้มีผู้คนศรัทธาหลวงปู่สวงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะต่างเชื่อกันว่า หากใครที่นับถือศรัทธาหลวงปู่สวง แล้วสวดคาถาของท่าน ก็จะทำให้พบแต่โชคลาภและเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตด้วย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เชื่อดังนั้นก็คือ มีเรื่องเล่าว่า ระหว่างที่ท่านจำวัดอยู่ณกระท่อมป่ามัน อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สวงได้ทำการอดอาหารถึงสามวันสามคืน ทำให้ลูกศิษย์ที่คอยรับใช้ก็พากันอดไปด้วย จากนั้นในคืนวันที่สาม หลวงปู่ได้สวดมนต์ว่า โยโสภควา อะระหังสัมมา กันตุยทูบกันตุยเตียน กันตุยมะมาย อากูอากู ซึ่งหลวงปู่ได้สวดย้ำคำว่าอากูอากู จากนั้น ไม่ถึงสิบห้านาที คณะแม่ชีจากสกลนคร พร้อมรถตู้หนึ่งคัน ก็ได้นำเสบียงอาหารมาถวายหลวงปู่สวงมากมายเกินความจำเป็น โดยอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อน และนอกจากนี้ ยังได้มีการตีเลขเด็ดจากการสวดมนต์ของหลวงปู่ด้วย ด้วยเพราะสำเนียงการสวดมนต์ของหลวงปู่สวงนั้นแปลกไม่เหมือนพระรูปอื่น จนทำให้คนที่รับฟังได้รับโชคถูกรางวัลไปตามๆกัน จนกลายเป็นที่ฮือฮาในเรื่องนี้อย่างมากในเวลานั้น แต่มีบางครั้ง ที่หลวงปู่ได้สวดด้วยสำเนียงคำว่า สามมาสามพุทธ ดันไปตรงกับเลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกหมายเลขสามแปด ช่วงนั้นเป็นที่ฮือฮากันมาก จนกลายมาเป็น หลวงปู่สวงให้โชคลาภ ความหมายของคาถาหลวงปู่สวง โยโสภควา อรหังสัมมา แปลว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้โดยชอบ กันตุยธูป แปลว่า หางธูปหรือว่าขี้ธูป หมายถึง การบูชาโดยใช้การจุดธูปบูชาคุณของพระพุทธเจ้า ได้แก่ บริสุทธิคุณ กรุณาธิคุณ และปัญญาธิคุณ กันตุยเตียนแปลว่าหางเทียนหรือขี้เทียนหมายถึง การบูชาด้วยเทียน เป็นธรรมเนียมของชาวพุทธ กันตุยมาหมาย กันตุยธูปกันตุยเตียน แปลว่า แม่ไม้ หรือ การประพฤติในพรหมจรรย์ อากูอากูแปลว่าสาธุสาธุ โดยปกติแล้วเมื่อเราสวดมนต์เสร็จหรือว่าทำบุญเสร็จ ก็จะกล่าวว่า สาธุ เป็นการระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอเป็นสรณะ นอกจากบทสวดหลวงปู่สวงที่ช่วยทำให้ได้โชคลาภแล้ว หลวงปู่สวง ยังมีสิ่งที่ลูกศิษย์ทั้งหลายถือว่าเป็นวัตถุมงคลของขลัง ที่ใครพกเอาไว้ก็จะช่วยเสริมในเรื่องโชคลาภบารมีเช่นกัน โดยวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่สวงนั้น ถือว่าเป็นของหายากมาก น้อยคนนักที่จะมีเอาไว้ครอบครอง เพราะหลวงปู่สวงไม่ใช่พระที่นิยมปลุกเสกของขลัง ซึ่งของมงคลเหล่านี้ก็ไม่ใช่พระเครื่อง แต่กลับเป็นขี้เทียน และแผ่นยันเท่านั้น โดย กันตุยเตียน หมายถึงขี้เทียนนี้ หลวงปู่สวง ได้ให้ตาสำรองซึ่งเป็นลูกศิษย์ แกะมาจากกระท่อมหลังหนึ่ง ที่หลวงปู่เคยใช้จำวัดและสวดมนต์ ส่วนแผ่นยันทองเหลือง หลวงปู่ก็ไม่ได้เป็นผู้จารเอง แต่มีชาวบ้านจะขึ้นบ้านใหม่ และได้นำมาให้หลวงปู่ปลุกเสกทั้งหมดเก้าแผ่น ท่านจับโยนเข้ากองไฟหนึ่งแผ่น เหลืออีกแปดแผ่นก็เอากลับคืน แผ่นที่โยนลงกองไฟ ตาสำรองลูกศิษย์แอบเขี่ยออกมาจากกองไฟเอามาเก็บเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคล เรื่องการให้โชคให้ลาภของหลวงปู่สวงนี้โด่งดังมาก ไม่ใช่แค่บ้านเมืองของเราเท่านั้น ขนาดเพื่อนบ้านใกล้เคียง ยังมีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงมากเช่นเดียวกัน ถึงแม้ขนาดที่หลวงปู่สวงได้ละสังขารไปแล้ว แต่ผู้คน ก็ยังมีความศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ในสมัยที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่นั้น ทุกคนต่างไปนั่งเฝ้าหลวงปู่สวง เพื่อเฝ้าดูกริยาท่าทางของหลวงปู่ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การนั่ง การยืน การหยิบยื่นสิ่งของต่างๆทุกอย่างสามารถนำมาตีความหมายเป็นตัวเลขได้หมด เหมือนดังคำพูดที่ว่า หลวงปู่สวงไม่เคยให้หวยใคร แต่เหมือนหลวงปู่ จะให้ผ่านทางกริยาท่าทางและการกระทำ หรือว่าสิ่งของต่างๆซึ่งทุกคนรับรู้ถึงเรื่องนี้ดี ไม่ว่า จะเป็นเจ๊น้อยปักธงชัย แม่หมอน้อย โดยเฉพาะเจ๊ติ๋วและอีกหลายๆท่านด้วยกัน
ที่เรามาขอท่านเนี่ยสมหวังหลายอย่างนะคะเคยมาขอเรื่องที่ทาง ให้ขายได้แล้วก็ขอบารมีท่านให้ช่วยอะไรแบบ อะไรดีๆกับเราเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าท่านเปิดทางให้นะ
นี่คือผ้ายันต์ของหลวงปู่ที่ได้รับมากับมือ
ทุกคนมานวดนะคะแม่หมอมาอยู่วัดถ้ำไก่แก้วแล้วนะคะ นี่กำลังนวดอยู่ร้องใหญ่
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดถ้ำไก่แก้ว
เมื่อก่อนนี่อยู่ในตัวอำเภอประโคนชัยทำงานเกี่ยวกับน้ำประปาเนาะเป็นช่างเย็บผ้ารู้สึกอย่างไม่ค่อยสบายนะเลยท่านก็อืมเหมือนว่าเย็บผ้าเนาะมดลูกมันก็มีปัญหามันจะจี๊ดท่านก็ท่านก็มานั่งมองแล้วก็บอกพระอะไรมามอง
เอ๊ะมองที่ไหนยังไงในฝัน
ไม่มาจริงๆสามีเมื่อก่อนสามีรับราชการเนาะทำงานประปา ท่านมองมองเหมือนว่าเราเราก็ไม่ชอบว่าพระมามองอะไรผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ
อ่าฮะครับ
และท่านก็กลับไปคืนอ่ะสักสองสามวันท่านมาใหม่
มาใหม่
มาใหม่เสร็จแล้วท่านก็ มามาจับอ๋อยังไม่จับตอนนั้นขอบิณฑบาตสามีขอลูกสาวไม่ว่าเป็นภรรยานะขอเป็นลูกสาว
สมัยระเบิดแก๊ส ผมเข้าไปตำรวจปิดด่านโอ้ ตำรวจยี่สิบสามสิบคนยังจะได้อยู่ ผมเข้าไป ตำรวจจะจับผมผมเข้าไปลึกประมาณเกือบสองเส้น สองเส้นกลับมา ตำรวจมันไม่เห็นผมเขาจะจับ เขาจะจับหลวงปู่ เขาจะจับผมด้วยจะจับลุงกันหาด้วยว่าจะจับทำไมผม อ้าว ลุงไปตรงไหนผมไม่เห็นก็ไปตรงนี้เองทำไมหัวหน้าไม่เห็น เอ้าไปตอนไหนตอนไหน เป็นใครนี่มาจากไหนนี่ ผม เอ่ยปากเลยว่านี่แหละหลวงปู่สวงรู้จักไหมหลวงปู่สวง อ่าผมก็รีบที่หลวงปู่สวงไปดูไฟไหม้ ตำรวจก็ หัวหน้าใหญ่เขาตอนสมัยนั้นหัวหน้าใหญ่เขามั่งหัวหน้าใหญ่ อ่า มึงรู้ไหมว่าใครนี่ นี่แหละหลวงตาบ้อ สมัยนานเลยเราพูดเนี่ยหลวงตาบ้อได้หลวงตาบ้อทุกวันเขาสู้หลวงตาสวง มึงจะไปจับเขาจับเพิ่มมันขับมึงอยากตาย จิตลูกตำรวจก็เลยนั่งนั่งไหว้แกขอโทษ อ่านั่นแหละออกมาก็ มีตำรวจจะตามจับผม จับถ้าจับผมก็จับหลวงปู่ด้วยดิผมไม่ได้ไปนะหลวงปู่พาผมไป จับก็จับดิ ออกมาก็เลยพวกทหารก็เลยมันมันมากราบขอโทษผมผมตำรวจกับตำรวจนี่
หลวงปู่ก็อยู่ข้างบนนะผมก็ก่อไฟ เสร็จ ก็ หลวงปู่บอกให้ให้มานวดให้หน่อย มาจะไปอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหลวงปู่ก็ทำท่า ภาษามือนะ ให้มานวดให้มาบีบให้ ผมก็ขึ้นมาผมก็มานวดนวดธรรมดาเหมือนคนนวดทั่วไปนะหลวงปู่ก็ไม่พอใจหลวงปู่ก็จับมือหลวงปู่มาจับผมอย่างเงี้ยจับดึงดึงอย่างงี้อ๋อผมก็เลยเข้าใจว่าเออหลวงปู่ให้ให้จับดึงแรงๆผมก็นวดไปเรื่อยๆจนกว่าหลวงปู่หลับ พอหลวงปู่หลับผมก็ลงไปนอนข้างล่างก่อไฟนอนรอบกองไฟอยู่ข้างล่าง แม่บ้านผมก็นอนอยู่กับแม่บ้านกับพวกพวกหลายคนอยู่ พอดึกๆมาหลวงปู่ตื่นขึ้นมาหลวงปู่ก็มาเยี่ยว เยี่ยวก็เยี่ยว ลอดช่องลงไปโดนแม่บ้านผมพอดี ก็นอนอยู่ตรงนั้น เยี่ยวก็ไม่มีกลิ่นเหม็นก็เหมือนเทน้ำลงไปเฉยๆนี่แหละ แล้วหลังจากหลวงปู่เยี่ยวรถ ก็ ก็ร่างกายก็ดีขึ้นมาเรื่อยมีเลือดหลังจากแต่ก่อนก็เป็นอะไรล่ะ ผอมแห้งแรงน้อยไม่ค่อยมีแรง อย่างนี้นะ ไม่มีเลือดมีอะไรนะพอหลวงปู่เยี่ยวรถพอตื่นเช้ามาดูมือตัวเองก็ โอ้โหแดงเหมือนมีเลือดมี มีเลือดมีแรงขึ้นมานะหลังจากนั้นมาไม่นานหลวงปู่เอ้แม่บ้านก็เขาก็ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้ตัว เจ็ดสิบแปดสิบโลอะ
ทั้งหมดนี้ คือปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง หลวงปู่สวง อริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลกเหนือคำบรรยาย บางคน ที่ไม่มีความศรัทธา อาจจะมองว่า หลวงปู่เป็นพระบ้า นั่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล เพราะความศรัทธา ไม่สามารถสร้างให้กันหรือว่าสร้างแทนกันได้ สำหรับหลวงปู่สวง หรือจะเป็นพระอริยสงฆ์องค์ใดก็ตาม ถ้าหากท่าน ยังไม่มีความศรัทธา ท่านจะไม่มีวัน ที่จะได้เจอปาฏิหาริย์ได้เลย ดังคำที่ว่า ศรัทธามีบารมีเกิด อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ